แกงเห็ดก่อนทุกคน ใส่เลย ส้มนะ ใส่ส้ม แล้วก็ใส่อัน ใส่หมากพริก เห็ดบด บ่เห็ดละโงกเด้อทุกคน อ้าว เบิ่ง <coughs> บ่ได้ตักน้ำปลาแดกไว้ทุกคนมื้อนี้ ไม่ได้ตักน้ำปลาแดกไว้เลย จองหนึ่ง ความแซ่บความนัวก็อยู่นี่แหละทุกคนเด้อ อยู่นำปลาแดกนี่แล้ว สองจอง ต้องปิดไว้ดีๆ ย่านแมงวันคาว อันนี้นะ ต้องย่างซุบไว้ <coughs> ทุกคน นางเฮ็ดแจ่วให้เบิ่ง เบิ่งใส่เบิ่ง แจ่วมะขาม แซ่บแซ่บ แจ่วมะขามทุกคน คักขนาด กินกับปลาดุก บ่แม่น <laughs> กินกับปลาทู ไก่ห้าขัวนะกะคัน คัน คันเบิดมื้อเบิดคืน ตั้งแต่ตี 5 ยังบ่เซาอยู่ ใส่หยังบัดนี้ หั่นลงไป แป้งนัว กินอาหารตามฤดูทุกคน นี่อันพี่ผู้ชายไทยบางยอเพิ่นก็เม้นมา เพิ่นว่า สู้นำกัน สู้ชีวิตนำกันเด้อเนาะ ละว่าก็สู้นำกันทุกคน อันนี้ก็สู้ได้ สู้มื้อนี้เพิ่นยังมื้ออื่นทุกคน โอ้ย อะไรก็โพดโพเกลือ อยากมีสร้อยเส้นใหญ่ส่ำแขนคือเขาเจ้านี่คือสิคัก จักใครจังมาตะจมมานี่นะ ลงหน้าลงหลังแล้วมานี่ เบิดเท่านี้แล้วว่าเครื่องปรุงก็ได้ เดี๋ยวหม้อพดก่อน พด มื้อนี้นางพร้าวนางสิไปวัดกับอันยายจิกทุกคน ก็เลยให้มันพดไวๆ ฮอดบ่ได้บอกวันบอกเวลาเลยทุกคน มื้อนี้นะ เป็นคลิปหน้าเด้อ จักวันหยังมื้อนี้นะ วันคะ เอาไปวันพุธ วันพุธวันที่หยังน้อ มื้อนี้ก็บ่ฮู้แล้ว มื้อนี้ต้องลืมเบิ่ง ฮู้แต่ว่าครึ้มฝนทุกคน มื้อนี้ก็ครึ้มฝนเบิดมื้อเบิดคืน ยามมื้อคืนก็หนาวทุกคน สบายหนาวแต่หัวปีเท่ามื้อนี้เนาะ โพดโพบักโมบักพร้าวนางโอ้ย อาบน้ำก็บ่อยากแล้วบ่อยากทั่วทุกคน เล่นออกเล่นเข้าซ้ำกัน ไผจะบ่ลุกแฮงเท่านี้รวบขนคิ้วนางซะเด้อ เมื่อวานน่ะปัดซุปเห็ดบดนะทุกคน มื้อนี้ปัดแกง พอไคแน่อยู่ อาหารตามฤดู อยากก็กิน บ่อยากก็บ่กินทุกคน น้ำตาล เว้าบ่ถืก มีก็กิน บ่มีก็กิน น้ำตาลก็หมดจากเขาทุกคน หมดซะว่าดังดีแท้เนาะ ไว้อยู่สูงส่ำใดก็มาดมมาเห็น บัดเห็ดปวกเขาไปดมหาอยู่ป่า คือบ่ได้ถือกลิ่นคือแนวนี้ โพดไว้เด้อ อันผักอีตู่ เออ มดกับน้ำตาลมันบ่เข้ากัน มันบ่ถืกกันเนาะทุกคน เขาว่าปีนี้หนาวหัวปี <coughs> ฝนก็สิตกดีคือเก่าทุกคนเอ้ย ใส่ละบ่วง เขาสิมาซีมอยู่ใส่ละ บ่ซีมนะ ย่านนอนกรนอันนี้นะ อดเบิ่งอดชมเด้อ อันสู่สุคนเด้อ นาตาลีก็กินไปทำไปแบบนี้แหละ สู่สุคนแต่ละมื้อแต่ละเว็น อยากจางทุกคน ขนาดคนปลาแดกเฮ็ดสองจองยังอยากจาง เอายังใส่ละบัดนี้ อันใส่ปลาแดกกระปุกน้อยใส่ทุกคน ปุกนี้มันอยากเค็ม เค็มเลิกจักหน่อย เบิ่ง อันนี้ปลาแดกปลาเค็งทุกคนเบิ่ง ปิดก่อน มันมีสองกระปุกได้ปลาแดกทุกคน ปลาแดกนี่ก็แซ่บทุกคนเอ้ย จี่ตอนปลาแดกนะ โอ้ย อาหารหลักบ้านนอกบ้านนาทุกคน เบิดเท่านั้นแล้ว ไปทางไหนก็ตอนปลาแดกน่ะบ่ได้ลืมทุกคนเอ้ย อยู่ในเมืองในนาก็ยังกินปลาแดกคือเก่า สำหรับนาตาลี ไปกรุงเทพฯมาเด้ ก็จ้ำปลาแดกคือเก่า ซื้อนำอันพี่น้องคนร้อยเอ็ดเพิ่นไปขาย คักแล้วเด้บัดนี้ นั่นแหละบ้านนอกเฮากินปลาแดก คันบ่พอปลาแดกปะง่วงหน้าง่วงหลังทุกคน เติมเข้าไป ปัดนัวไปอีกแบบหนึ่ง เห็ดเฮาสุกแล้วบ่ทุกคน คือว่าหากะใส่หม้อ มื้อนี้หิวข้าวแต่หัวแลงทุกคน มานำบ่ได้กินข้าวแลง พูดไวๆ แน่ ยามกลางคืนก็นอนตุ้มผ้าห่มเนาะทุกคน อุ้มลุ่มอุ้มลุ่มอยู่ โอ้ย นอนแซ่บนอนนัวนอนคักนอนแน่ จนว่าตี 5 แจ้งกลางป่างจั่งฮู้เมือทุกคน พูดทั้งโคกจาง พูดทั้งกลางเค็ม ว้าย เผาเค็มได้ เขาเจ้าว่าแกงเห็ดบดให้ลูกลิงสด เบิ่งๆ มาใหม่ แกงเห็ดบดให้ลูกลิงสด ลวกลิ้นลิงหด กระทึกแล้วนางเว้าเนาะ แกงเห็ดบดให้ลูกลิงสด ลวกลิ้นลิง ลวกลิ้นลิง แกงเห็ดบดให้ลูกลิงสด ลวกลิ้นลิง ถืก อย่าเด้อนางตะลี บ่ได้เป็นลูกลิงได๋ <laughs> บ่แม่น <laughs> ลูกลิงเด้อทุกคน <laughs> ปรุง สุกบ่สุกแต่ก็กิน สุกบ่สุกแต่ก็ช่างกินทุกคน นางพร้าวยังบ่ทันโหลด แซ่บทุกคน หมากหญ้านะครับ ปักหมากหญ้าอัน มันปักคนทุกคน ลืมเว้า มีพี่น้องเพิ่นนั่น นอกจอเพิ่นว่านาตาลีน่ะเขี้ยมคม นาตาลีว่านาตาลีบ่ได้เขี้ยมบ่ได้คมนะ บักนาตาลีด่าโพดๆ เว้าในอันแนกันเทื่อกะ นาตาลีเป็นคนเว้า คนเว้าตรง เว้าปก ทุกคน ซื่อสัตย์บริสุทธิ์ เว้าความจานะ บ่ได้ตั๋วบ่ได้โกงนะ นางเป็นคนสัตย์ซื่อ ก็แต่หมู่อย่ามากัดเฮาก่อน คันกัดก่อนแล้ว โอ้ย นางนาทีนะทุกคนเอ้ย ล่ามพระล่ามจัวนะครับ ไปกัดนางก่อนนะ คนบ่จุงคนนาตาลีนั่น แซ่บๆ อย่าเอาระยะห่าง หมู่สิเห็นขี้พื้น ที่ทำน้ำพริกมะขามทุกคน เห็นเขาเจ้าเฮ็ด มะขามทุกคน ตำน้ำพริกมะขามกินกับปลาทู <laughs> มันจะบาเหลื่อมให้ทุกคน <laughs> เหม็นหูกเหม็นเฮือกเลย ตะเวนก็มาเหลื่อมเขาจังซี่ โอ้ย แล้วแหละทุกคน แกงเห็ดบด น้ำพริกกระป๋อง น้ำพริกอันมะขาม แซ่บแซ่บ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดก็เลยเฮ็ด จ้ำน้ำพริกมะขามก่อนนางหมัก แซ่บ อย่าลืมนะ พี่นวลขอนแก่น พี่น้อยอุบล พี่หมอนท่าแขก เมืองนอก ผู้หนึ่งก็ฝรั่งเศส ผู้หนึ่งก็เมืองนอก ผู้หนึ่งก็เมืองนอก เขาบ่จักชื่อเพิ่น หาหน่อไม้ แล้วก็ป้าอ้วน ป้าหกหา ป้าพรทิพย์ อำเภอหนองหาน บ้านหนองหาน อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เว้ากำหน้ากำหลัง พี่สาวน้อย ใหม่ ป้าอ้วน ป้าพรทิพย์ อุดรธานี พี่กะทิ พี่ที่ช่องหา พี่ชายสมัครหยอก พี่สาวน้อย ยาย นางอย่าลืมตัวนี้นะ ยายมันเขาไล่เกินมันจะขวม ยายก็มาตลอด ยายก็มาตลอดเนี่ย ยายป้าอ้วน ยายและน้องกี้เซอรี่ สาวหญิง บ่าวหนอด บ่าวหยะ บ่าวหยะก็คือบ่าวดอนเนาะ ทั้งเบิดทุกคน ชาวดาว กทม. ชาวหนิงกวนคู ชาวเมืองอุบล ผักหญ้าข้าวกินก็มีนางข้าว กินมื้ออื่น ให้มันแซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บๆ แต่ที่บ่มีปิ้งซี้นคือเขาเจ้า แซ่บๆ ให้ปิ้งซี้นแห้งนะ เข้ากัน แซ่บ แต่ว่าตอนตำน่ะบ่เห็น แซ่บคัก ยายเปิ้นบ่าวซักมาเลยทุกคน แกงเห็ดกะแซ่บบ่ แกงเห็ดจักสุกบ่สุกนะ กินเลยนะ แซ่บเบิดซอง ทักทายสบายยามเช้าทุกคน นาตาลีก็ดีอกดีใจคือเก่าทุกคน ว่าคอมเมนต์น่ะ หลั่งมาทางนี้ แล้วก็หลั่งมาทางนี้ ดีใจคู่ทุกคน แม่นว่านาตาลีสิรำคาญคอมเมนต์บ่ บ่รำคาญ เม้นมาโลดทุกคน อ่านได้เบิด คือบ่าวหยะน่ะเพิ่นเม้นมา เพิ่นก็เม้นนอกคลิป เฮาละตอบ เฮาละบ่จักแนวตอบ บ่าวดอนน่ะ จักสิตอบจั่งใด มันตอบบ่ถูก เม้นนอกคลิปเฮาบ่จักเด้ เฮาบ่ฮู้ เม้นนอกคลิปเนาะ เฮาบ่ฮู้ จักสิตอบไปรายใดหั้นนะ ถ้าเม้นในคลิปน่ะตอบได้ แซ่บ มันก็คืออันแจ่วหมากเล่น คล้ายเคียงกัน คือแจ่วมะกอก คล้ายเคียงกัน แต่อันนี้นัวกว่า จ้ำจะดีความเขาก็บ่ได้เผ็ดทุกคนวะ ไปตำทุกคนแซ่บแล้ว แต่กี้แต่ก่อนนั้นอยู่ร้านอาหาร 30 แม่นอยู่โรงเรียน โรงเรียนสตรีวิทย์ ขอโทษด้วย สตรีวิทย์ ที่เอ่ยชื่อ อันเฒ่าแก่เพิ่นทำน้ำพริกมะขามให้กิน แต่ว่าเพิ่นทำแบบออกแบบไทยๆ ออกไทย ออกทางไทย เพิ่นเฮ็ด เพิ่นใส่หมูสับกับมะขาม มันมะขามน้อยซี้แหละ แต่เพิ่นใส่หมูสับ เพิ่นบด แล้วเพิ่นตำเข้ากัน บ่ใจก็บ่ฮู้ เพิ่นก็ไปคั่ว ไปผัด ไปทอดหั้นนะ เพิ่นก็มาปรุงก็แซ่บ มันจะออกมันๆ มันเพิ่นผัดเนาะ มันหลุดลงมาทุกคนนี่นะ ถ้าเฮาหลุดลง ผักก็บ่มี เมื่อวานนี่ก็พวกคุณอยากเมื่อยจักหน่อย ที่เป็นพุทธพิษ พิษสุกพิษบดเมื่อวานนี้ แซ่บแฮงทุกคนเด้อ แซ่บคัก สู้ชีวิตคันแต่ละมื้อแต่ละเว็นทุกคน สู้ คันบ่สู้ก็บ่ได้กิน คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน ทุนมีก็ทุนเบิด ซื้อกินเบิดทุนก็ได้ เอาปืนขายกาแฟ ขายไปขายมาผัดทุนเบิด ทุนเบิดแล้วทุกคน มันขายบ่ออกเลย เฮ็ดนำเจ้าถิ่นเจ้าทานบ่อนเท่านี้บ่ได้ก็บ่ฮู้ อยู่พุ้นบัดขายดีนะ พอได้ซื้อกินค่าน้ำค่าไฟได้อยู่พุ้นน่ะ โอ้ย ยังเข้าตานี่ เครื่องของเฮาซื้อมาน่ะเต็มทั้งอยู่เด้ ยังอยู่เด้ นมเป็นขนมเป็นกาแฟยังอยู่ ยังอยู่ ยังเก็บไว้อยู่ หากนางว่าบ่ขายดอก นางเบิดอารมณ์ เขาเจ้าว่าอันบ่ได้แต่งอันขันห้าเชิญนางธรณีออก เจ้าถิ่นเจ้าฐานออกบ่ บ่อนนั้นตั้งฮ้านกาแฟน่ะ เชิญเขาแล้วว่าเชิญจนเมื่อย แซ่บทุกคน นครพนมพุ้นแหละ ฮ้านกาแฟนาง โอ้ย ยับเข้าตานี่บ่ สูตรนั่น จื่อเบิด จำเบิด เขาเจ้าว่านัวนัวแซ่บๆ ผู้คิงอ่อนน่ะกินแล้วเป็นหวัดไปเลย ซั่นซะ มันหวาน โอ้ย มันเข้าตาเฮาบ่เนาะ ทั้งนัวทั้งปุกหั้นแหละ ทำจนเป็น เพิ่นก็มาจอบแต่ละมื้อ แต่ละทิศ แต่ละทิศ เพื่อนน่ะพอได้ขายก่อนบ้านก่อนเมือง ช่วงนั้นนะ มานมาน เบิดคุณไปต่อเอาใหม่ ถ้าบัดแซ่บไปทุกคน พี่น่ะไปอยู่ขอนแก่นพุ้นน่ะ ถ้าถืกเลขสิซื้อให้อยู่ ทางโทรศัพท์นาตาลีเอ้ย ลาวว่า ขอบคุณค่ะ อันนี้นั่นมันแนมหาตัวเลขบ่เห็นนะ ทำบินเงืองแวง หักสีนะกล้อง สีกล้องนางงามแม่กล้องเลยนี่ทุกคน กล้องสีนางงาม ชัดแจ๋ว หักแต่สีอยากสั่น แล้วเฮาย่างมันอยากสั่น ครับ พ้อกันใหม่ทุกคน สบายดี สวัสดีค่ะ